ครับเฮ้ย
โอ้
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครั
โอ้โห
บโอ้ลืมตัว
โอ้
มัวแต่กินเพลิน
พวกมึงเนี่ย ไอ้เอานี่มาเก็บเลยตัดกินกันไม่หยุดเลยอ่ะ
นาน นานๆจะมีของกินที
ไปดูหนังมา
อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องดีกว่านะครับผมมายินดีต้อนรับเป็นทางการนะเข้าสู่รายการตะลุมบอล
อ่ะ
Girl ของเรานะครับผมเทปนี้ก็เป็นเทปที่สอง
เทปที่สอง
คุณแรกเป็นไงไอ้เนี่ยไม่พูดอะไรเลยนั่งเขิน
วือหวาวือหวา วือหวาเร้าใจ
นั่งเขินนั่งแบบสอบถามเขา
พี่ก็รู้นี่ถ้ามีถ้ามีภาพแบบ playback นี่ตายอยู่เงี้ย
ไอ้เนี่ย
เขินผมเขิน
ห้ามเขินคนเนี้ย
วันนี้ห้ามเขินได้ไหม
เหมือนผมเห็นว่าว่าแบมแบมแล้วว่าเขาสวยมากเลยอะ
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเกริ่นก่อนว่าคนเนี้ย คือคนแรกก็ดีอ่าไอ้ฟูนี่ก็คือสนุกสนานเลย
อ่ะ
คนนี้อีก
คนนี้ผมบอกก่อนผมบอกก่อนนะผมไม่ได้รู้จักมาก่อนคนเนี้ย
เก่งภาษาด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เขา
แล้วคุณไปเอามาจากไหน
ฮะผมเป็น เอฟ ซี เขา
โอ้โห
นี่
เออคือ
ไดเล็กอีกไดเล็กอีกแล้วอ่ะ
เอ้าแน่นอน ทำไมไอ้เหี้ยมึงจะกูนั่งทางยานไปเลย อ่ะกูไม่รู้จักเขากูต้องนั่งทางโทรจิตไปหา
นั่งสมาธิ
นั่งโทรจิตไปหาเขาอย่างเงี้ยเนี่ยเหรอคนนี้คนนี้เขาอินเตอร์
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามูด้วยหรือเปล่าแน่ๆเป็นลูกครึ่ง
เฮ้ย
ลูกครึ่งเขาด้วย
ครึ่งอะไร
อ่าครึ่งไทยครึ่งจีน
เฮ้ย
ไอ้กะกะเลยอ่ะแต่นี่ครึ่งอะไรอันนี้อันนี้
เนี่ยเนี่ย อันนี้อันนี้เขาลูกครึ่งลูกครึ่ง
อันนี้ครึ่งอะไร
ลูกครึ่งพ่อเป็นแขก
เหมือนกัน
แม่
แม่เป็นเด็กเสิร์ฟอะไร เอาไปแล้ว
โอ้ไม่ดีเลยอันนี้ก็ลูกครึ่งนะ
พ่อเป็นสวิต
เฮ้ย
แม่
แม่เป็นปลั๊ก
อ่ะกลับมาที่แขกก่อนผมบอกว่าผมบอกว่าคนนี้สำหรับผมนะไม่ได้อวยนะผมว่าเขาดูแพง
โอเค ทำไมครับ เฮ้ย
ตอนแรกอ่ะผมเห็นรูปเขาผมก็คิดว่าเป็นนางแบบ
เฮ้ย
ผมคิดว่าเขาถ่ายแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหน้าเขาอินเตอร์มากหน้าเขาเก๋มากเลย
อ๋อ
อืม
พอคุยไปคุยมาถาม detail เป็นครูด้วย
สอนอะไร
สอนภาษาจีน
ฮะ
อ๋อนี่ทางถนัดเขาเลยนี่แต่งตัวมาภาษาจีน
เฮ้ย ลอง ซ้อมก่อนดิซ้อมก่อนดิก่อนเจออ่ะ
เออนั่นภาษาจีนอย่างสวัสดี
นี่ห่าว
นี่เป็นไง
อะไร แค่นี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีเท่านี้มีเท่านี้เหรอ
แค่นี้ทำได้เลย
จำได้แค่นี้
ทำได้แค่นี้เดี๋ยวให้เขามาสอนเลยดีกว่าแล้วต้อนรับน้องเดียวครับเย้คุณเดียวเชิญเชิญเชิญ
อ่า เอ๊
ไปออกไป อ่ะต้อนรับน้องเดวอย่างเป็นทางการเรียกครูดิวดีกว่า
อันนี้ ครูดิวครูดิวใช่ไหมครับ
คุณครูดิว
อ่าเป็นไงสวยปะ
สวยสิ
ครูพี่ดิว
สวยปะสวยปะเดี๋ยวปะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไม่แมน
เก่งเลยดูพี่แวนดิออกอาการ
เนี่ยระวังนะมันบ้ากาม
กูอย่าไปพูดกันดิเขาก็เก่งดิ
บอกก่อนว่าครูดิวเป็นคนที่ดูสวยอย่างที่ผมบอกสวยแพงเข้าใจเข้าใจคำที่ผมพูดยัง
น่ะ เข้าใจแล้วพอเห็นตัวจริงปุ๊บเข้าใจแล้ว
ออร่าออร่าออกมาเลย
คือออร่าออกครูดิวครูดิวครูดิวเป็นครูสอนภาษาจีนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออาชีพหลักเลย
ใช่ค่ะ
จริงไหมพูดจีนให้ฟังหน่อย
จริงสิ อ่ะ你好大家
นี่
เออ
好
อ่าได้มาก
พี่แกอะไรนะ
ได้มากกว่ามึงประโยคนึง เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เอาเมื่อกี้เขาแล้วเอาไปต่ออีกนะ
大家好สวัสดีทุกคนค่ะ
อ่
น่ะ
อ่า
า
กูเรียนอีกคำเดียวกูเป็นอาจารย์ได้แล้ว
น่ะ
กูเรียนอีกคำเดียวเอง
เขาเป็นอาจารย์จริงๆสอนสอนอะไรยังไงอะครับสอนออนไลน์สอน
อ่า
ปกติเดี๋ยวก็จะสอนออนไลน์เป็นหลักเนาะเพราะว่าตอนนี้เราเจอแบบปัญหาโควิดใช่แต่
โควิด
น่า
แต่ว่าแต่ก่อนเราก็สอนตัวต่อตัวเหมือนกันอ่ะเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
เอาแล้ว
สอน
ไอเรียนภาษาจีน
ตัว
นะคะ
สอนตัวตัวอีกอีกบ้า
ใจเย็น
ก็คือแต่ก่อนก็จะมีแบบเช่าสถานที่เพื่อแบบแบบเป็นการสอนโดยเฉพาะเลย
เปิดสถานที่บางเวลาได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมแบบแบบสอนส่วนตัวอะไรเงี้ย
แบบอย่างนี้ได้ไหม
แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเน้นออนไลน์อย่างเดียวอะไรเงี้ยอ่าหรือว่ามันจะแบบไปสอนที่บริษัทด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ออนไลน์อย่างเดียว
อ๋อ
เป็น
อืม
บริ
กลุ่มใหญ่
คิวแน่นไหม
แน่นอยู่นะ
เออ
น่ามาสอนบริษัทแล้วนะ
ฮะ
อยากเรียนภาษาจีนพอดีเลย
น่าจะเปลืองตังค์เยอะเราดูแบบเราดูคนฉลาดน้อย น่าจะโดนน่าจะโดนครูหลายคอร์สอยู่กว่าจะได้ทั้งหนี
กว่าจะได้
น่าจะเป็นสิบคอร์ส
ห่าวเลย เออนอกจากเป็นครูด้วยเป็นนางแบบด้วย
อืม
เป็นงานนางแบบนี่เขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกได้ไหมหรือว่าเป็นแบบจริงจัง
อืมก็
สำหรับเราสำหรับเรา
ถ้าสำหรับเราอาจจะเป็นงานอดิเรกมากกว่า
อดิเรกมากกว่าใช่ไหม
อื ม
ใช่ใช่
เริ่มครั้งแรกเนี่ยคือแบบ เริ่มจากงานถ่ายแบบยังไงเล่าให้ฟังได้ไหม
ตั้งแต่งานถ่ายแบบอันแรกเลยตั้งแต่อยู่ที่จีนเลยตอนที่เราเป็นอ่านักเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เรียนมหาลัยที่จีนด้วย
ใช่ใช่เราก็
แปลว่าเพิ่งมาอยู่ไทยไม่กี่ปี
ก็กลับมาได้ประมาณห้าปีแล้วมั้งคะห้าปี
ทำไมพูดไทยชัดมากเลย
ชักว่าเรานะ
ภาษา อ่าใช่
ชักว่าเราที่อยู่ไทยไม่เคยไปไหน
น้ำลายอ่ะ น้ำลาย ผู้บังน้ำลายอ่ะ
โอ้บัก
ตายแล้ว
ขอโทษ
แขกมาอย่างสำอางเลยอ่ะอย่าทำตัวอย่างนี้ดิ
เฮ้ยกลัวกลัวโควิด
พูดน้ำลายไหล
กาขาเกินไปพวกเราอะ ไม่เหมาะกับแขกแบบนี้วันหลังอย่าเอามานะ
อย่าแซวเล่นเคยอยู่ไทยมาก่อนไหมหรือว่าเพิ่งมาอยู่
เออเราอยู่คือเกิดที่ไทยเลยแล้วก็โตที่
เกิดที่ไทย
อ๋อเกิดไทย
ไทย
แล้วไปเรียนมหาลัย
อยู่ที่ไทย
เออจบจบมสามแล้วเราก็ไปจีนเลย
อ๋อ
อ่าจนจบตรีเราทำงานปีหนึ่งแล้วเราก็กลับมาไทยอยู่อีกที
อืม อ๋อก็แปลว่าแปลว่าก็โตไทยนั่นแหละ
ใช่
อืม
แต่ว่าไปอยู่จีนกับไทยแตกต่างกันเยอะไหมเอ้ยถามได้ป่ะถามได้ป่ะ
แล้ว
จริงๆเราคิดว่าแตกต่างนะแตกต่างมากอยู่
ข้อที่แบบเปรียบเทียบเห็นชัดๆเลยเอาแบบ
มันเรารู้สึกว่าตอนที่เราอยู่จีนเรารู้สึกว่ามันปลอดภัย
ปลอดภัย
อ้าว
ปลอดภัยใช่
จีนปลอดภัยกว่าที่นะ
อ๋ออยู่
ใช่
ยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่
อยู่
กำลังจะสื่อสาร
อยู่ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัย
อยู่ อยู่ที่ไทยนี่แหละอยู่
อยู่ที่ไทยอยู่ที่ไทยประมาณนึงอะแต่ตอนเข้าห้องเนี้ยเริ่มเริ่มไม่โอเคหนักๆแล้ว
อันตรายสุด
เออ
มันเป็นความรู้สึกเกิดขึ้นเองหรือว่าเราเจอสถานการณ์แบบนั้นด้วย
เออไม่นะคะคือแบบมันก็อยู่ที่จีนอ่ะกฎหมายมันค่อนข้างแรงเนาะเวลาเราใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยมีอาชญากรรมอะไรเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ
อืม
เออเราสบายืใจมากต่อให้เราแบบตอนกลางคืนอยากจะออกไปเดินเล่นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ม
อืม
ใช่ใช่
วันนี้ออกไปหน้าบ้านก็มืดตื้อๆแล้วเมืองไทย
<laughs>
อ่ะ
อ่าใช่
ไม่มีอะไร
อะไรโอ๊ย
แซว
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไร
กำลังดีเลยเมื่อกี้ได้แล้ว
อะไรอะ
มองหน้าพี่เขาดิ
เออ
มองหน้า
ได้
อันนี้คือมองอย่างนี้คือถ้าที่จีนนี่คือโดนประหารไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่เขา
เครื่องประหารหัวสุนัข
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยไอ้นี่คุกคามเนี่ยมองเงี้ย
ไอ้เหี้ย
มันขนาดนั้นเลย
เดือดไปไม่ใช่หรอกอ่ะกลับมาที่เรื่องของกีฬาโดยปกติเนี่ยดูแลรูปร่างเห็นวิ่ง
อ่า
อ๋อเป็นนัก
เป็นคน
ใช่
ออกกำลังกายด้วยเหรอ
ออกกำลังกายเขาออกกำลังกายหนักปกติเล่นกีฬาอะไร
ปกติจะชอบวิ่งค่ะแต่ว่าจะวิ่ง trail เป็นหลัก
วิ่ง trail คือไงอ่ะ
วิ่งขึ้นเขา
วิ่งใช่วิ่งในป่า
จริงเหรอ
เฮ้ยคุณมีความรู้นะ
ใช่ จะวิ่งในป่า
เฮ้ยวิ่งขึ้นเขามันเหนื่อยนะเว้ยคือ
เนี่ย
ใช่
คือตอนที่เราวิ่งวิ่งวิ่ง trail ใช่ไหม
ใช่
อ่าที่เรียกวิ่งเนี้ยเพราะ feel มันหรือว่าต้องการแบบพลังงานเหนื่อยเฮ้ยพอวิ่งขึ้นเขายิ่งได้ได้เหนื่อย
อืมแปลว่ามันเป็นวิวมากกว่าถ้าเกิดเราวิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ที่กรุงเทพมันก็แบบคอนกรีตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าเข้าใจ
อ่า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 
แต่ถ้าเราวิ่ง trail มันก็จะแบบป่า feel
แล้ววิ่งขึ้น
อ่า
ป่า
ขึ้นเขานี่ไม่คิดจะวิ่งขึ้นเรามั่งเลยเหรอ
ยืด
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
นี่แต่แต่
อย่างนี้ผ่านไหม
เออไม่ผ่านไม่ผ่าน
จบแล้ว จบแล้วเขาไม่ชอบทางคุณ
เออมุกแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ
มีแฟนยังครู
ตอนนี้โสดบอกเลย
ถ้อยไร้ค
มีโอกาส
ถามสัม
เออ
เว้ยมีโอกาส
สัมภาษณ์มาตั้งนาน พอบอกโสดแล้วโสดเลย โสดมานานยัง
เพิ่งโสดเลยค่ะจริงๆไม่ไม่ไม่
แซดอยู่ปะเนี่ย ทิชชู่ปะ
เฮ้ย
ไม่ต้อง
นี่ป๊อปคอร์น
อ่ะเหรอ
เมื่อกี้เทียนชู่นี่ป๊อปคอร์น
อุปนิสัยใจคอก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปถามเรื่องบอลงานเน้นตรงนี้ก่อนของครูนี่ค่อยมาบอลในทีหลังดีกว่าสนใจเออ
อืม
อ๋อ
อ่าครูคิดว่าครูเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง ส่วนตัวเป็นคนส่วนตัวสูงไหม
อ๋อใช่อาจจะด้วยอาจจะเป็นคนแบบมีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะว่าอ่าก่อนถ่ายรายการก็ต้องแบบมีทำความรู้จักอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
สังเกตครูคือเขาทำงานตลอดเวลาพอสอนเสร็จเขาก็จะอยู่กับแมวเขาตัวเดียวในบ้าน
อ๋อ
เขาจะไม่ค่อยไปไหน
ำเลี้ยงแมว
ทาสแมว
เออเขาจะ feel นั้นเลยใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
ไม่ดื่มด้วย
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มด้วย
สูบบุหรี่ก็ไม่สูบ
ไม่สูบไม่เที่ยวกลางคืน
เฮ้ย
ไม่พูดคำหยาบตรงไหนไม่น่ารัก
เออ
ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่
เออ
เออ
เที่ยวกลางคืน
ไม่คำหยาบกูหมดเลยที่พูดมานี่กู
ไม่มีอะไรเลย
กูนี่ตรงข้ามหมดเลย
กู กูทำไมรู้สึกว่ากูตกนรกอย่างไร
ครูบอกอายุได้ไหม
อ่าปีนี้ยี่สิบหกค่ะ
แล้วยี่สิบหกกำลังกำลังสวยๆเลยกำลังแบบผู้ใหญ่เต็มที่เลย
อะไร
ผู้ใหญ่เต็มผู้ใหญ่เต็มที่เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็อยากจะพูดอะไรดีๆแหละแต่มันไม่ออก
ไป ความคิด
ไอ้เหี้ยคำดีๆคำแม่งไม่ดีเลย
แต่มันคิดคำไม่ออกแล้ว
โอ้ครูผมไม่ได้คิดเมื่อกี้ไม่ได้คิดไม่ดีเลย
ผู้ใหญ่เต็มที่
เออ
เมื่อกี้ไม่ได้ไอ้พวกเคียเนี่ยมา
อ้าวด่าด้วย
ทีนี้เนี่ยบอกว่าชอบผู้ชายอายุมากกว่าถ้าในสเปคคิดว่าควรที่จะอยู่ที่เท่าไหร่อายุ
อ่าจริงๆคิดว่าน่าจะต้องสามสิบ
แรง
up
อ่
สามสิบอัพไป
สามสิบ up
า
เลย
น่าจะกำลังดี
ห่างสักห้าปีไปเลย
อ่าหรือไม่ก็ต้องน่าน่าจะมากกว่านั้นก็ได้
มากกว่านั้นได้ปะ
เออได้ได้
สี่สิบ
สี่สิบได้ไหม
เออสี่ สี่สิบต้นๆก็โอเคสี่สิบ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเข้ามาเรื่องฟุตบอลบ้างดีกว่าเพราะอย่างที่บอกว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลแหละแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแกนเราไม่ได้มาเป็นกูรูเราไม่ได้มาเป็นแบบ
อ่าใช่ อืม ใช่
ไปมาวิเคราะห์บอล
เราไม่ได้มาวิจารณ์บอลเราไม่ได้มาวิเคราะห์
เออไม่ได้วิเคราะห์เราแค่หาสาวนำมาแนะนำสาวที่พอดูบอลไปกับเราได้ที่ชอบฟุตบอ่ลเหมือนกันอะไรประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยครูมีนักฟุตบอลที่แบบว่าชอบไหม
ใช่ ใช
อ่าเดวิดเบคแฮมค่ะ
อ่า
อ๋อไอคอนในหนึ่ง
เฮ้ย ยุคแรก
อ่าใช่
ยุค
แบ็คแฮมนี่คือผมที่หนึ่งเลยนะสำหรับผมอะผมดูบอลเพราะเดวิดแบ็คแฮม
เฮ้ย จริงปะเนี่ยเฮ้ย
ใช่ทำไม
ยิงครึ่งสนามเข้า
มึงตกใจเลยกูชอบเดวิดแบ็คแฮมมึงก็ตกใจมึงบ้าปะเนี่ยแบ็คแฮมใครก็ไม่รู้จักแล้วก็
โอเค อะไรนะบึ้งพัก
ผมรู้สึกว่าแบ็คแฮมเขามีความสู้เขาเรียกว่าไงนะเขาช่วงชีวิตของการค้าแข้งเขาอะ
อ่า
เขามีช่วงวัดใจเขาหลายรอบมากนะ
อ๋อ
เช่นเขาอยู่กับเฟอร์กูสันที่ดุมาก
อ่า
อ่านั่นคือโค้ชของเขาแล้วโค้ชเขาดุมากคือแบ็คแฮมเนี่ยจะเป็นคนที่แฟชั่นนู่นนี่นั่นโค้ชเขาไม่ให้เลยแล้วพอมีแฟนอีกโค้ชก็ไม่ให้อีก
อืม อ่า แฟนอ่าใช่
เป็น Victoria's Secret อีก
อ่านู่นนี่นั่น และสังเกตตอนทีมชาติก็จะมีข่าวหลายครั้งคือทุกครั้งที่เวลาพลาดแบ็คแฮมชอบชอบตกเป็นแพ้
อืม อ่าโดนตลอด
เสมออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาว่าสู้ของเขาตลอดแล้วเขาก็พิสูจน์ตัวเองว่าเขาเขาเจ๋งเขาเฟี้ยวจริงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบส่วนตัวเราชอบแบบนี้
อืม เจ๋งจริงจริง
บ้า
สมมติเฉยๆมีแฟนแฟนใหม่เนี่ยบ้าบอลตอนที่โสดอยู่
อืมอ่าโสดอยู่
คนใหม่เนี่ยเข้ามาจีบหลังออกรายการเนี่ยเดี๋ยวมีคนเข้ามาตามกูเต็มอ่ะแล้วก็คนที่ดูในเพจรายการเราก็คือแน่นอนเป็น
อืม
คนคอบอล
คอบอล เพราะฉะนั้นหนุ่มๆที่จะเข้ามาเนี่ยจากรายการก็จะเป็นคอบอลซะส่วนใหญ่เลยทีนี้เนี่ย ครูโอเคไหมถ้าแบบว่าแบบบ้าบอลจัดอ่ะ
ก็ดูนะก็ดูไปสิได้นะ <laughs> เออได้นะไม่ติดไม่ติดแล้วก็เล่นแมวอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ
ไม่เด็ดใช่ไหม อะไรก็ได้แต่อย่านอกใจ
ใช่ใช่เออใช่ใช่
มองโลกซะขาวไปหมดเลย
อ๋อ
เราดูแบบแย่ไปเลยอ่ะ
แล้วเรา แล้วเราก็แบบ
ทำไมเรารู้สึกแย่ตอนเล่นเนี่ยวะ
เรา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 ก็อยาก support ความรู้สึกเขาอะเราก็อยากจะบอกว่าเออใช่ผู้ชายดีๆมีเยอะเถอะแต่กูกูก็ไม่กล้าพูด
ใช่
แบบครูอย่างเงี้ยแบบส่งส่งเปย์มาเยอะไหม
เยอะ
เออ
เอ้ยอ
เ
มันต้อง
ย่าง
อง
มีผมว่าต้องมีอ่ะ
เงี้ยทรงแบบเนี้ยพวกแบบสายเปย์
อืม
อ่า
ต้องมาเยอะมา
อืมอืมต้องมี
ใช่ใช่
เราเรา anti ไหมหรือว่าเราเฉย
เออเราก็ไม่ได้ตัดสินเขาแบบนั้นแต่ว่าทรงเปย์มันก็มีเปย์หลายระดับเนาะถ้าแบบว่าโผล่มาจะมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมัน
ๆอ่าอ่า
อ่า
ไม่ใช่แล้ว
อ๋
มีแบบว่า
อ่าใช่ไหม
อ
ซื้อเฮลิคอปเตอร์มาอวดไหมฮะ แบบ
<laughs>
บ้านผมมีเฮลิคอปเตอร์นะ
ผู้ชายที่เราไม่ชอบเลย รับไม่ได้เลย
อ่า
ต้องชี้แล้วเนี่ย
ยี้
ต้องมี
ชี้แล้ว
เจอหน้าเงี้ย เจอ
ขยี้ขยี้
เจอแบบ
อย่างเงี้ย
เงี้ยไม่เอาเลยอ่ะผู้ชายประเภทไหนมีปะ
ก็ไม่ค่อยถึงขนาดนั้นนะก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเออเราไม่ได้ตัดสินเขาแบบเร็วขนาดนั้น
มีไหมแถวเนี้ย
อ่าอ่าอ่าสมมติเฉยๆว่าผู้ชายจะเข้ามาเข้าหาเราเข้ามาแบบไหนที่พอจะมีหวังสำหรับเราแบบแบบที่ดูจะไปต่อได้
นะเออเรา เดี๋ยวว่าเดี๋ยวชอบความชัดเจนเดี๋ยวต้องลุยเออ
เออ
อ่าแบบจริงใจเข้ามาแบบ
ไม่ต้องมาแบ๊
ใช่
จริงใจ
วนะมาตรงๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าเขาบุคลิกยังไงยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่เรา อ่าใช่ใช่
อันนั้นผมก็เดี๋ยวรอบนี้นะครับรู้จักคุณอ่าดิวประมาณนึงกลายเป็นเรียกครูดิวไปแล้วอ่ะ
น่ารักไง
เออเรียกครูคนปกติเรียกดิวเรียกครูดิว
ก็ถ้าเป็นนักเรียนเขาก็เรียกครูดิวกัน
อ๋อเหรอถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากเป็นนักเรียนต้องเรียกว่าอะไร
แต่เขาไม่ได้ เออ
เรียกน้องดิว
นะครับผมนี่คือของรางวัลเช่นเดิมสำหรับเหมือนเทปแรกอันนี้ของจริงลิขสิทธิ์นะครับก็คืออันนี้บินตรงมาจากอังกฤษนะครับก็เป็นอ่าเชลซีและลิเวอร์พูลนะครับซึ่ง
อืม
อ่า
เทปนี้เนี่ยก็จะให้ครูดิวนะครับเป็นคนแจกรางวัลหนึ่งรางวัลจากกติกาเนี่ย บุ๊กจะให้ครูดิวเป็นคนตั้งกติกาดีกว่ากติกาเมื่อกี้แอบคุยกันนิดนึงก็คือ ครูดิวชอบนะที่แบบว่ามาเชิญไปดูบอลแต่ของครูดิวเขามี
ใช่แล้ว
detail นิดนึงต้องไงนะครู
คือไม่ใช่ให้ดูบอลแบบในบ้านดูทีวีนะเราอยากให้ดูเขาเป็นคนเตะเองอ่า
อ่า อ๋อ
อยู่ในสนามจริง
อธิบายเพิ่ม
ถ้าคุณเป็นคุณที่พอเตะบอลเตะบอลกับเพื่อนอะไรเงี้ยคุณจะไป
อยู่ใน
อ่า
เตะเออ
อ่า
กลุ่มคุณกลุ่มนักเตะของคุณ
คุณเออคุณอ่ะมาเชิญครูไปเชียร์หน่อยไปเชียร์ทีมเขาไปดูเขาเตะบอลอ่าอย่างเงี้ย
อ่าคุณ คุณจะโฆษณาตัวเองยังไง
ยังไงแล้วครูเขาบอกว่าไปเขาชอบเชียร์ฝั่งชนะด้วย
ใช่ถ้าแบบ
คุณต้องบอกด้วยว่าคุณอ่ะเก่งยังไงถ้ามันจะมาดูคุณอ่ะอ่า
ใช่
เออแบบ
เช่นแบบว่าอ่าถ้าเป็นเป็นบัคอ่ะ
ผมก็จะบอกว่าทีมผมเนี่ย กองหลังเนี่ยแน่นมากเลยนะฝั่งตรงข้ามไม่สามารถทะลวงเข้ามาได้แน่เป็นไง
อ่า อ๋อ
อ่ะถ้าเป็นพี่อ่ะ จะชวนครูดิวเขาไปดูอ่ะ
อ่า
เออ
ผมอะยังไงก็ชนะถ้าครูมาผมรับรับรองว่าครูไม่มีทางที่จะกลับไปแล้วรู้สึกว่าทีมผมแพ้แน่
อวยตัวเอง
เพราะว่า ทีมฝั่งตรงข้ามแม่งมองแต่ครูผมยิงแน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นนะ
ได้ได้ยังพอได้อยู่
คุณดูทักษะดิ
คุณนี่มันแผ่วเผาตลอดเลยแหมสมแล้วที่เป็นอาจารย์ผมเนี่ย
ก็ประมาณนี้เขาเป็นครูที่เก่งฉลาดด้วยเป็นผู้หญิงเก่งฉลาดสวย
ใช่ ใช่
คุณก็ต้องมีความ create นิดนึงในการที่จะมาชวนเขานะครับก็มาฮะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ครูดิวเลือกหนึ่งหนึ่งท่านที่ถูกใจไม่นับหน้าตานะ
ใช่
โอเคไหมนะ
เอาแค่คารมเอาแค่แบบทักษะล้วนๆแล้วเราจะแจกอันนี้ให้นะครับหนึ่งอันนะครับโดยที่เดี๋ยวเฉลยคลิปอ่าเดี๋ยวให้ครูดิวส่งคลิปมาให้ว่าชอบอันนี้เพราะอะไรนะครับส่งให้บุ๊กหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับผมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวก่อนจากจากครูดิวผมอยากถามอยู่แค่สองอย่างครูดิวสังเกตไหมผมยาวมาก
อืม
อุ้ยลาพันเซล
อ่า อืม
ขออนุญาตยืนได้ไหมยืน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 เดียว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 
ต้นค่ะ
เธอดูดิมันยาวมาก
อุ้ย โอ้โห
ยาวจริง <coughs> อันนี้คือผมจริงด้วย
ไม่รู้โดดได้หรือเปล่า
ผมจริงผมจริงค่ะ
ทำไมทำไมทำไมถึงชอบไว้ผมยาวอ่ะ
อืมเราว่าผู้หญิงก็ชอบไว้ผมยาวเนาะเออปกติแล้ว
แต่นี่ยาวสุดที่เคยเจอเลยนะก็คือก็คือก็คือเราไว้ผมยาวเพราะเทรนเราด้วยส่วนตัวรสนิยมเราเองถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไว้ตามใคร
อ๋อคงว่าอันนี้คงไว้ตามกันไม่ได้เพราะแบบมันนานเหลือเกินเออมันนานมันมาด้วยความลำบาก
เออ เออเออ เป็นคนรักผมมากๆ
ก็รักก็รักอ่ะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเนาะเออ
อ่ารักผมใช่ไหมตกลง
เอ้ย
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยแหละ
อ๋อได้เขิน
คุณเป็นแบบนี้นะ
ไม่ชอบเลย
ได้เขินได้เขินได้เขินอยู่ได้เขินอยู่
คุณเป็นแบบนี้ตลอดเลยมีช่องไม่ได้ยิ่งกว่านักบอลอีกยิงอย่างเดียว
สุดท้ายอยากเรียนจากครู
อ่า
บอก contact ได้นะครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดเป็น Facebook ก็จะเป็น Double D นะคะ T Y A T I W N ค่ะอ่า
อันนี้ Facebook ได้เลย
ใช่ใน
Facebook
ครูตอบ inbox อยู่แล้ว
Facebook ตอบค่ะแต่ว่าต้องแบบพูดนิดนึงว่าเออสมัครเรียนนะครับอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ
อ๋อ
พูดให้ชัดเจน
คือแบบ inbox มาใช่ไหมมันจะเห็นก่อนอ่านอะถ้าเขียนว่าสมัครเรียนครูรีบอ่านเลย
อ่าครูก็จะอ่านก่อนอยู่แล้ว
ถ้าแบบส่งยิ้มส่งหัวใจมาก็ผ่านไปก่อนเดี๋ยวว่างๆค่อยมาดู
ทำไมคุณรู้
<laughs>
ก็กูส่งหัวใจไปเมื่อสองปีที่แล้วยังไม่อ่านเลย
จริงไหมเนี่ย
หยอกหยอกหยอกเออ
ไอ้
เออ
ไงก็ลองติดตามครูกันด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครูบอกไว้แล้วนะ จะจีบอ่ะก็ทักบอกเลยว่าจีบจะมาสมัครเรียนก็บอกให้ชัดเลยว่าสมัครเรียน
อ่า คุณอย่ามาลักไก่แบบว่า
เออ
สมัครเรียนแล้วก็จีบไปด้วย สมภารเขาไม่กินไก่วัดครับ
เย
เออ
เอ๊
้
รู้เยอะก็แล้ว
ขอบคุณ ครับผมไงขอบคุณดิวมากนะครับที่มาเดินทางมาเยี่ยมบ้านเราเดี๋ยวน่าจะมีอะไรแจมกันเรื่อยๆแหละครูสวยมากนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ้านเราก็อย่างเงี้ยใช่ บ้านเรามีคนสวยๆนะ
ดูดีมากๆ
ขอบคุณ ค่ะ
thank you มากๆครับเจอกันนะผมเทปต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีสาวคนไหนมาแนะนำอีกนะครับผมรอบนี้เป็นครูแล้ว
ใช่
นักแสดงไปแล้วรอบหน้าเป็นตลกใช่ไหม
ผู้หญิงตลกเหรอ ผู้หญิงตลกเหรอ
ชมพู่เหรอ่ะ
พอแล้วไอ้เหี้ย ผู้ชายตลกชอบไหม
สาลินีอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
อุ้ยไวยพุทธเป็นตะพื้นเฮ้ไวยพุทธเป็นตะพันเฮ้ไวยพุทธเป็นสุพรรณเฮ้ถูกแล้วอะไรอ่ะ
แม่ง เลิกเลิกรายการแล้วมึงสนุกไอ้เหี้ย
ไปแล้ว